สวัสดีกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญฮาวิล่าเนาะกับเกม NewMiniBattle นะครับวันนี้ผมก็จะมาอธิบายการแข่งขันสุดยอดนะครับแล้วก็ quest นะครับ quest คู่ที่มาให้ทำเอาสัตว์ขี่เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามันดีหรือเปล่านะครับหรือว่าเราจะทำยังไงดีนะครับแล้วก็จะอธิบายละเอียดต่างๆเนาะ สัตว์ขี่ตอนนี้นะครับผมมองว่า มันน่าจะพลังเยอะกว่าตัวนั้นนิดหน่อยนะฮะไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันเป็นสัตว์5ดาวกรอบส้มก็ถือว่าดีนะครับ อัตราทักษะการขี่ของมันเนี่ย112นะครับผมนะสัตว์ขี่ที่เราได้แจกตอนเลเวล40เนี่ยมัน113นะก็อาจจะต้องดูด้วยนะครับว่ากระตุ้นไปแล้วเนี่ยพลังอันไหนมันจะเยอะกว่ากันนะครับแต่ก็เอาความเท่ไว้ก่อนก็ได้นะครับสำหรับคนที่แต่งงานอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าหากว่า เลเวลแหวนเกินเลเวล9ขึ้นไปเนี่ยนะครับแนะนำไม่ให้ยกเลิกนะครับเพราะว่า มันยากเนาะเลเวลแหวนกว่าจะขึ้นได้นะครับเราต้องหาหัวใจนะครับหาหอยหาจดหมายอะไรเนี่ยนะครับที่มันแล้วก็เป็นม้าเนาะเอาไว้เพิ่มพลังเวลแหวนนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่า คู่รักของคุณเนี่ยมันไม่ว่างทำ quest จริงๆเนี่ยถ้าเกิดเลเวลแหวนเนี่ยไม่เกินเลเวล5ผมว่าก็ยกเลิกแล้วก็หาปั๊ม2เครื่องนะครับจะดีเนาะมันน่าจะได้ไวอยู่นะเพราะฉะนั้น อะไรเล่าเพราะฉะนั้นนะครับมันก็ขึ้นง่ายนะครับถ้าหากว่า แต่งใหม่เนี่ยเลเวลแหวนนี่ผมว่า น่าจะไอ้นี่นะน่าจะขึ้นเลเวล6นะครับง่ายอยู่นะเพราะว่าตอนนั้นแต่งใหม่มันก็จะมี quest คู่ให้ทำเลยนะครับพร้อมกับมีซองจดหมายมีอะไรให้เพิ่มเลเวลแหวนนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับมันมีเนี่ยครับในช่วง กิจกรรมเนี่ยค่าการแต่งงานเนี่ยจะได้รับส่วนลดนะครับก็คือเวลาเราแต่งงานเนี่ยจะได้รับส่วนลดอาจจะเป็นแหวนนะฮะลดราคาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราแต่งไปแล้วเนี่ยก็จะได้ เพิ่มพลังเวลแหวนเนี่ยขึ้น 100% เลยนะครับตอนนี้มันก็มาพร้อมกับกิจกรรมเนาะแบบเหมือนคนที่แบบ เหมือนกับให้แต่งเลยนะครับคนที่ไม่มีคู่ก็รีบแต่งแล้วก็มาทำ quest เนาะเพื่อที่จะได้รับของตรงนี้นะครับผม ก็ต้องไปดูกันด้วยนะครับว่าจะยังไงเนาะเลเวลแหวนถ้าเยอะแล้วแต่ไม่มีคู่ทำ quest <laughs> ก็อดได้นะครับแล้วผมก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันแต่งงานข้ามเซิร์ฟได้หรือเปล่านะครับว่ามันเปลี่ยนหรือยังเนาะปกติมันก็ให้แต่งงานเซิร์ฟเดียวกันนะครับแล้วก็ชายขอหญิงนะครับหรือหญิงขอชายนะครับชายแต่งชาย แล้วก็หญิงแต่งหญิงอันเนี้ยผมไม่รู้นะครับว่ามันได้หรือเปล่านะหรือว่ายังไงนะครับเลสเบี้ยนอ่ะเอาโหนะครับผมใครที่อยากเป็นเลสเบี้ยนก็ลองดูนะฮะว่าได้หรือเปล่านะ เนาะโอเคนะครับสัตว์ขี่ก็ค่อนข้างที่จะเท่เลยนะครับก็ลอง อยากได้ก็ลองทำ quest กันดูนะครับ มีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผมอาจจะบอกไม่หมดก็ได้นะครับสำหรับ การแต่งงานหรือยกเลิกเวลแหวนนะฮะหรือว่า การทำ quest คู่เนี่ยนะครับผมถ้าผมพูดผิดตรงไหนเนี่ยก็ขออภัยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะแต่ว่าก็น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับถ้าเวลแหวนเยอะเนี่ยยกเลิกปุ๊บเนี่ยพลังหายเยอะเลยนะครับแล้วก็ถ้าแต่งใหม่เนี่ยผมว่าเลเวลแหวนก็น่าจะถึงเลเวล6เนี่ย ไม่ยากนะครับผมเพราะมันจะมี quest คู่ให้ทำเลยนะครับแล้วก็ ปั๊มนะครับแนะนำให้ปั๊ม2เครื่องเลยถ้าคนที่มีคู่ที่แบบ เล่นด้วยกันเนี่ยโอ้โหผมว่าโอเคเลยนะครับ นี่ครับถงแต่งงานนะ การแต่งงานก็ไม่ยากนะครับมันก็จะมาให้เราเนี่ยซื้อแหวนนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปขอนะครับหรือไม่งั้นก็ต้องขอก่อนนะขอแต่งงานไปก่อนนะครับให้อีกฝ่ายรับแล้วค่อยมาซื้อแหวนนะครับ แล้วก็มาจองเวลานะครับมาเลือกเวลากำหนดที่เราจะเข้ามาแต่งนะครับเสร็จแล้วมันก็จะถึงเวลามันก็จะแจ้งเตือนให้เราเนี่ยกดเข้ามานะครับแล้วก็เราก็จะเชิญคนอื่นได้นะครับเข้ามาร่วมพิธีนะครับอันโหดร้ายนะครับ <laughs> พิธีกรรมนะครับ <laughs> ร่วมเวรร่วมกรรมนะครับผม โอเคเนาะก็ลองไปทำกันดูไม่ยากนะครับผมนะสำหรับการแต่งงานเนาะโอเคนะฮะนี่ก็มีคนแต่งอยู่นะเห็นไหม คือเขาจะทำ quest กันนะครับก็รีบแต่งเลยนะโอ้โหจับจองเป็นคู่บ่าวสาวกันได้แล้วนะครับ โอเคนะครับผมนะเรามาสู่ การอธิบายนะครับการแข่งขันสุดยอด ก็ในส่วนตรงนี้นะครับถ้าเรากดสมัครเนี่ยเราจะเสียเพชรนะครับ300 บาทแล้วเราก็จะได้รับของรางวัลตามนี้นะครับ พอถึงเวลานะครับประมาณอีกสัก 2-3 วันนะครับมันจะมีเวลามันจะมีให้เรากดเข้าไปได้นะครับมันจะไม่เสียเพชรนะบางคนเข้าใจผิดนะครับว่าจะกดเข้าซ้ำแล้วจะเสียเพชรนะครับ มันไม่เสียนะเรากดเข้าไปเนี่ยมันจะมีเวลาบอกนะครับว่าการแข่งขันเนี่ยจะเริ่มตอนไหนนะครับก็ต้องเข้ามาดูเช็คกันบ่อยๆหน่อยนะตรงนี้นะครับผมนะ โอเคเนาะ มีกิจกรรมอะไรมาอีกบ้างอันนี้เป็นกิจกรรมที่ผมได้อธิบายไปหมดแล้วนะครับนะบูมแมลงอันนี้เป็นเครื่องประดับมาใหม่เนาะก็ซึ่งโอ้โหมีคนเติมไปแล้วนะครับเติมเป็นหมื่นนะครับผมโอ้หลายไม่น่าหมื่นอะ 2-3 หมื่นน่าจะได้นะฮะ เติมเอาเครื่องประดับนี่พลังขึ้นเป็นแสนเลยนะครับ โอเคเนาะมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมไม่ได้อธิบายเยอะเนาะในกิจกรรมนะครับเพราะว่าได้ลงไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะครับลองไปเลื่อนดูวิดีโอดูเนาะ นี่ก็เป็นสัตว์เลี้ยงมังกรมานะครับแต่ยังไม่หมดกิจกรรมนะครับ ตรุษจีนก็ยังมาเรื่อยๆ <coughs> ไม่หมดนะครับตรุษจีนโอ้โหทำได้ตลอดนะครับเน้นลูกเต๋าอย่างเดียวช่วงนี้ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียนี่ไงสัตว์ขี่ที่ดีที่สุดนะครับก็จะเป็นกรอบแดงแบบนี้แล้วมีดาวม่วงนะครับซึ่งเป็นสัตว์ขี่ที่หายากมากนะครับผมในกิจกรรมเนี่ยแทบจะไม่มีแจกเลยทีเดียวแต่ว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะเคยเห็นแจกนะแต่ผมไม่แน่ใจนะผมเคยเห็นผ่านๆที่ไหนนะฮะ ยังงงๆอยู่กับกิจกรรมนะครับเพราะว่า มันกว่าจะวนมามันก็นานเนิ่นนานนะกิจกรรมพวกนี้นะครับกิจกรรมสัตว์ขี่เนี่ยนะฮะบางทีมันก็มีให้แลกในงานรื่นเริงก็มีนะครับงานรื่นเริงเนี่ยจะอยู่ข้างบนนะครับบนหน้าจอด้านขวานะครับเป็นกิจกรรม คานิวานนั่นแหละนะครับคาอินวานเนี่ยแหละเนาะ ก็ชื่อมันก็งานรื่นเริงกับคานิวานนะครับเนาะ เนี่ยนะครับใครที่เริ่มแต่งใหม่เนี่ยจะได้เปรียบหน่อยนะเลเวลแหวนเนี่ยจะขึ้นดีมากนะครับแล้วก็ได้ลดด้วยเนาะโอเคนะฮะ ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมผมก็อยากได้นะแต่ว่ามันตอนนี้คือคู่ของผมอ่ะ มันเป็นผู้ชายนะแต่ว่ามันไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ แต่ถ้าเราจะยืม ID เข้ามาแล้วมาเข้า2เครื่องแล้วปั๊มเนี่ยมันก็ เป็นโอกาสที่ดีแต่ว่าต้องถามก่อนนะครับว่าจะยังไง ถ้าเลิกเนี่ยเลเวลแหวนเลเวลแหวนของผมเนี่ยมันเป็นเลเวล6แล้วนะครับถ้าเลิกเนี่ยยังได้นะถ้าเลเวลแหวนน้อยนะครับ ก็ยังทันนะแต่พลังก็อาจจะหายไปนิดนึงนะครับ โอ้โหชุดนี้ก็เป็นชุดที่ ความรักที่แท้จริงนะครับมันโห แหมเหมือนแต่งกับใครนี่ต้องเป็นความรักที่แท้จริงเลยวะ มันก็ถือว่ายากนะครับ ผมก็ว่าทำได้นะทุกคนผมว่า นะต้องปั๊ม2เครื่องอ่ะโอ้โหแต่ละคนนี่คือ ที่แต่งงานด้วยนี่คือไม่พร้อมที่จะทำ quest กันเลยทีเดียวนะฮะโอเคนะครับผมก็ฝากมากับเพื่อนๆด้วยเนาะมีอะไรก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม